สวัสดีครับพบกับช่องพรแห่งเทพชาแนลตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีสะอาดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่มีองค์ปู่วิรูปักโข และมีวังพญานาคอยู่ที่เมืองหนองพอกนะครับ ดูความสวยงามและบรรยากาศขององค์ปู่วิรูปักโข สวยมากและบรรยากาศดีมากครับ
วังพญานาค ณ วัดศรีสะอาด ถูกสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาของคุณอีทชำนาญอีสานพาสวด และแฟนคลับ รวมถึงญาติธรรม ผู้มีความเชื่อศรัทธาพญานาค ถือเป็นการสำนึกรักบ้านเกิดและคืนสิ่งดีๆให้กับสังคม ขอชื่นชมครับผม ท้าววิรูปักโขนาคราช เทพเจ้าแห่งนาคทั้งปวง เป็นพญานาคตระกูลวิรูปักษ์ ถือว่าเป็นพญานาคตระกูลที่ใหญ่ที่สุด องค์วิรูปักโขนาคราช คือผู้ปกครองนาคทั้งปวง และเป็นพญานาคคู่พระทัยของท้าวสักกะเทวราช ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระองค์บรรลุโสดาบันแล้ว ทรงเป็นเทวดานาคราช ตายแล้วเกิดใหม่ เป็นเทวดาภูมิ องค์วิรูปักโขนาคราช ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ บูชาขอพรแล้วเกิดทรัพย์ ซื้อง่ายขายคล่อง ท้าววิรูปักโขนาคราช ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ปกครองทิศตะวันตก ดูแลพญานาค และเหล่าเทวดา เกศองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช มีทั้งสีเงินและสีทอง สวยงามมากครับ ท้าววิรูปักโขนาคราช ทรงมีพระชายาคู่บารมีคือ พระนางนพเกศนาคินีมหาเทวีนาคราช พระนางกำเนิดในตระกูลฉัพพยาปุตตะ เป็นธิดาของฤาษีกัสยปะเทพบิดร เป็นมเหสีเพียงพระองค์เดียวของท้าววิรูปักโขทุกชาติภพ พระแก้วมรกต พระนาคปก และพระมหาจักรพรรดิพร้อมกันได้เลยนะครับ
นาคนาคีองค์นาคินีเทเวดารนพระนาบุญคุณอันบวรดังพรมณี สี สุราง
ก็ได้ ต่ำ
สามารถรับน้ำมนต์จากมุมนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
เจ้าย่านพเกศนาคินีมหาเทวีนาคราช พระองค์ทรงเป็นนาคินีที่มีน้ำพระทัยสุขุมเยือกเย็น มีปัญญาเป็นเลิศ รักสันโดษชอบการบำเพ็ญเพียร มีเมตตาอย่างยิ่ง เจ้าย่านพเกศนาคินีมหาเทวีนาคราช ทรงมีทรัพย์มาก พระองค์ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พระองค์จะประทานพรให้กับลูกหลานผู้ที่ศรัทธาอยู่เสมอ ผู้ที่ศรัทธาควรมีสัจจะ มีกายวาจาใจใสซื่อบริสุทธิ์ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ